โป้งโป้งโป้ง
โอ้ยเฮีย
แต่ไม่เข้า
เพราะเสียแขวนของดีใช่ไหมคะ
เป็นไงกันบ้างครับกับ The Stone พระแท้คนเก๊ไปดูมาแล้วชอบกันหรือเปล่า ผมเนี่ยต้องบอกเลยว่าฟินมากๆกับหนังเรื่องนี้ครับ รอคอยมานานทั้งจังหวะลูกล่อลูกชน จังหวะหนังที่สนุกตั้งแต่ต้นยันจบ ทุกคนไปดูกันมาเป็นไงกันบ้างก็เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ
นี่มันพระกู พระที่มันเป็นของกู สมบัติกู
และในคลิปนี้เนี่ยเราจะมาพูดคุยเก็บตกหลังดู The Stone พระแท้คนเก๊รวมประเด็นที่น่าสนใจในหนัง แน่นอนว่าคลิปนี้มีสปอยนะครับ ใครยังไม่ได้ดูไปดูกันมาก่อน และเดี๋ยวเข้ามาพูดคุยกันในคลิปนี้ครับ มาเริ่มกันที่การเก็บตกหนังกันก่อนครับ หนังเรื่องนี้เนี่ยจะว่าด้วยการเดินทางของพระสมเด็จ พระเครื่ององค์หนึ่งที่มีมูลค่ามหาศาลที่สุดในประเทศไทย หรือในโลกเลยก็ได้เพราะประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศเดียวที่เล่นพระเครื่องนะครับ เดิมทีเนี่ยพระสมเด็จในหนังองค์นี้เนี่ยถูกครอบครองโดยเฮียรัตครับ มีลักษณะเด่นก็คือมีเม็ดมวลสารขนาดใหญ่ที่บริเวณเกศขององค์พระ และด้วยพุทธคุณของพระสมเด็จที่เขาว่ากันว่าช่วยให้แคล้วคลาด เสริมบารมีและอีกหลาย ๆ อย่าง สมกับที่เป็นจักรพรรดิแห่งพระเครื่อง ก็ต้องย่อมเป็นที่ต้องการของหลาย ๆ คนครับ และก็จะตามมาด้วยมูลค่าที่สูงมาก ๆ ของพระสมเด็จ เหล่าคนโลภก็เลยจ้องจะครอบครองพระองค์นี้ให้ได้และแล้วผู้การเนี่ยก็เลยสั่งให้พ่อของเอกไปเก็บเฮียรัตและก็ชิงเอาพระมาครับ แต่โดยมูลค่าหรือบารมีอะไรก็ตามที่พระสมเด็จมีไว้ พ่อของเอกจึงขโมยพระสมเด็จและหนีหายไปยาวนานถึง 30 ปีครับ ก่อนที่สุดท้ายพระสมเด็จจะกลับมาในตลาดพระเครื่องอีกครั้ง ที่นี้แหละครับ ความโกลาหลก็เลยเกิดขึ้น ทุกคนต่างที่อยากเป็นเจ้าของพระองค์นี้ทันที
สมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ ฐานลึกยกเป็นเกลียวเชือก เกศทะลุซุ้ม มวลสารตรงเกศ อาจจะจบที่
ล้านหนึ่ง
100 ล้าน
เสริมนิดนึงครับ พระสมเด็จองค์นี้เนี่ยพี่เป้บอกว่าสมเด็จเฮียรัตในหนัง องค์ต้นแบบของพระองค์นี้เนี่ยคือพระสมเด็จของมาดามเดียเซียนพระตัวจริงนั่นเองนะครับ ซึ่งชื่อหนังอย่างพระแท้คนเก๊เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะตรงบริบทมากๆครับมาสะท้อนเห็นถึงตัวตนของเหล่าคนโลภที่ต้องการจะครอบครองพระ ไล่มาตั้งแต่เซียนหมวยที่ฉวยโอกาสมาตีสนิทกับเอกและก็ได้ฉวยโอกาสสลับพระให้กับเอก หวังให้ตัวเองได้ทั้งความมั่งคั่งและบารมีเพื่อพิสูจน์ตัวเองให้กับพ่อของเธอหรือพ่อสุนทรเห็นนั่นเองครับว่าเธอเนี่ยก็เป็นเซียนพระได้ แต่เอาจริงๆหมวยเองก็เหลี่ยมจัดไม่เบาเลยนะครับสุดท้ายเอกเนี่ยก็ไม่ไว้ใจหมวยอีกต่อไป ต้องบอกว่าหมวยเนี่ยเป็นตัวละครที่มีมิติเยอะแล้วก็เหลี่ยมยันเม็ดสุดท้ายจริงๆแล้วก็ยังมีพ่อสุนทรครับพ่อของหมวยนั่นเองเซียนพระรุ่นเก่าที่เขาเองก็อยากจะครอบครองพระสมเด็จเฮียรัตเพื่อเพิ่มบารมีเสริม พุทธคุณให้กับตัวเองมากกว่าผมว่านะ เขาอยากจะมีบารมีให้คนไหว้คนนับถือมากขึ้น ถึงกับต้องให้เฮียหมูเนี่ยไปทำร้ายหมวยครับเพื่อที่จะเอาพระมาครองแสดงถึงความเก๋าเกมมีบารมีและเหลี่ยมประสบการณ์ของตัวเองที่มีมากมายเหลือเฟือครับ และในส่วนตัวของเซ้งพาราไดซ์เนี่ยตัวผมเองเนี่ยก็ยังชั่งใจว่าตกลงเนี่ยเซ้งเนี่ยเหลี่ยมหรือเปล่าเพราะว่าในตอนต้นเนี่ยในเรื่องก็บอกว่าดูพระสมเด็จองค์นี้ว่าเก๊แถมยังให้เซียนอ้วนมาช่วยการันตีเก๊อีกเสียงหนึ่งเนี่ยคือผมไม่รู้ว่าเขาทำกันเป็นกระบวนการหรือเปล่าแอบรู้กันหรือว่าทั้งสองคนไม่เก่งจริงครับเพราะว่าจะมีช็อตหนึ่งที่พ่อสุนทรบอกกับเซ้งไว้ว่าเซ้งเนี่ยมือตกไปเยอะนะครับบางทีเขาอาจจะดูพลาดจริงแล้วพอสุดท้ายเสียหน้าเพราะว่าหมวยบอกว่ามันแท้เนี่ยก็เลยรีบครอบครองพระองค์นั้นไปเอง แต่ผมว่าเซ้งเนี่ยก็เป็นคนที่แฟร์ดีเหมือนกันนะครับสุดท้ายเขาก็เอาเงิน30ล้านเนี่ยมาขอซื้อพระจากเอกแบบตรงไปตรงมากันดีและสุดท้ายเนี่ยร้ายที่สุดครับก็คือตัวของผู้การนั่นเองที่แท้จริงแล้วเขาเนี่ยเป็นคนสั่งให้พ่อของเอกไปเก็บเฮียรัตและต้องการที่จะเอาพระมาครองเพื่อเพิ่มบารมีให้กับตัวเองแถมยังแซงว่ามาเอาพระเพื่อมาเอาเป็นของกลางในคดีฆาตกรรมแต่ว่าเขาเองนั่นแหละครับก็คือผู้สั่งการ และสาเหตุที่ผู้การตามหาเอกเจอเนี่ยก็คงเป็นเพราะหมวยนี่แหละครับที่จำได้ว่าตอนต้นเรื่องเนี่ยเราจะเห็นหมวยโทรเช็คเรื่องพ่อเอกแล้วก็คุยกับผู้การอยู่จนเรามารู้ที่หลังนะครับว่าผู้การเองก็รู้จักกับหมวยแล้วก็พ่อสุนทรอยู่แล้วพอรู้ว่าพ่อเอกเป็นใครก็เลยตามมาหาถึงงานศพครับเพื่อที่จะมาเอาพระนั่นเอง และคนเหล่านี้เนี่ยก็คือเหล่าคนเก๊ครับต่างคนต่างเหลี่ยมพระนะแท้แต่คนนะเหลี่ยมเก๊กันเต็มไปหมด ใครชอบตัวละครไหนชอบใครก็เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับแต่ผมเซอร์ไพรส์ที่เฮียหมูเนี่ยจากบางรักซอย9ก็ได้เหมือนมา reunion กับ RI อีกครั้งหนึ่งนะครับแต่รอบนี้เนี่ยก็ค่อนข้างสะบักสะบอมกันเลยทีเดียว
หาพ่อกูไม่ให้มึงหรอก นี่เงิน30 ล้านมึงไม่อยากได้เหรอ มันทำให้ชีวิตเราดีขึ้นได้เลยนะพ่อ
พวกมันเอาสมเด็จไปแล้ว
ไอ้เผานั้นมันควรเป็นของกู
ต่อมาครับเรามาคุยประเด็นที่น่าเอามาขบคิดกันต่อในหนังครับ เรื่องแรกที่อยากคุยก็คือเรื่องของตัวละครวิกเตอร์ครับที่ภายหลังเรารู้ว่าเขาเนี่ยคือลูกชายของเฮียรัตเจ้าของพระสมเด็จที่แท้จริงนั่นเองซึ่งวิกเตอร์ในวัยเด็กเนี่ยก็อยู่ในเหตุการณ์กราดยิงที่พ่อของเอกเข้ามาปล้นพระสมเด็จไปจากเฮียรัตด้วย สิ่งที่น่าคิดนะครับในหนังผมคิดว่าวิกเตอร์เนี่ยอาจจะเป็นคนฆ่าพ่อของเอกหรือเปล่า เพราะเขาเองก็ตามเอกไปถึงบ้านแล้วก็มีซีนที่วิกเตอร์เนี่ยไปอยู่หน้าเตียงพยาบาลของพ่อเอกนะครับ ผมว่าซีนนั้นอ่ะน่าจะเป็นช่วงเดียวกับที่เอกไปเอาพระมาให้เซ้งที่โรงพยาบาลก่อนที่เซ้งเนี่ยจะจับได้ว่าพระองค์นั้นมันปลอมนะครับเพราะว่าโดนเซียนหมวยสลับไปแล้ว อาจจะเป็นจริงก็ได้ครับเพราะว่าวิกเตอร์มาบอกกับเอกว่าเขาก็รู้อยู่แล้วว่าพระเนี่ยอยู่กับเซียนหมวย วิกเตอร์เนี่ยอาจจะอยู่ที่โรงพยาบาลและแอบฟังตลอดตอนนั้นด้วยและยิ่งวิกเตอร์เนี่ยมีความแค้นกับพ่อของเอกอยู่แล้วครับเพราะว่าพ่อเอกเนี่ยมาฆ่าพ่อของเขาก็คือเฮียรัตอยู่แล้ววิกเตอร์อาจฉวยโอกาสตรงนั้นฆ่าก็ได้นะครับ แต่ส่วนตัวเนี่ยผมว่าวิกเตอร์อาจจะมีความเห็นอกเห็นใจเอกเรื่องพ่อนี่แหละครับประกอบกับพ่อเองก็ไม่สามารถทำอะไรได้แล้วก็เลยปล่อยไปตามยถากรรมนั่นเองแถมจะทำตอนนั้นคนไข้ร่วมเตียงในห้องนั้นก็อาจจะมองพฤติกรรมแปลกๆของวิกเตอร์ก็เป็นไปได้นะครับ แล้วก็มีแฟนเพจมาบอกผมครับว่าในรอบ Q&A กับนักแสดงผู้กำกับเนี่ยมีคนถามพี่ฮิวโก้ที่รับบทเป็นวิกเตอร์ว่าเขาเนี่ยได้ฆ่าพ่อของเอกหรือเปล่า แกบอกเขาว่าวิกเตอร์ไม่ได้ฆ่าครับปล่อยตามยถากรรมไปนั่นเอง อันนี้ก็เคลียร์กันไปครับ ต่อมาฉากวิกเตอร์กราดยิงฉากที่ตลกร้ายอีกอย่างคือทุกคนที่ตายหมดเนี่ยคือสวมพระกันทุกคนครับพระที่ว่าพุทธคุณดีๆคงกระพันสุดท้ายไม่รอดสักคนครับอย่างที่เอกได้กล่าวไว้ในหนังเนี่ยบอกว่าพระดีขนาดไหนเนี่ยพ่อผมยังไม่รอดเลยขนาดแขวนไว้ตลอดชีวิตเนี่ย จริงๆตรงนี้เนี่ยพี่เป้ผู้กำกับเองก็บอกว่าอยากจะเตือนสติทุกคนเอาไว้ว่าพระน่ะรอดนะครับแต่คนน่ะไม่รอดแม้ว่าพระจะดีแค่ไหนสุดท้ายเราก็ต้องตายอยู่ดีครับ ฉากภาพในหัวตัวละครแต่ละคนเนี่ยผมว่ามันคือภาพก่อนตายครับถ้าทุกคนได้ครอบครองพระสมเด็จองค์นี้ชีวิตในฝันมันจะดีขนาดไหนทั้งผู้การ ทั้ง พ่อสุนทรทั้งเซ้งทั้งหมวย แต่สุดท้ายยกเว้นหมวยกับเอกทุกคนก็ไม่รอดครับ อย่างต่อมาครับคิดว่าตอนจบของหนังเนี่ยพระสมเด็จที่เอกถือไปอมไปในปากแล้วก็คายออกมาเนี่ยใช่พระสมเด็จองค์ตัวจริงหรือเปล่า เอาจริงผมว่าค่อนข้างที่จะคลุมเครือครับหนังเนี่ยปล่อยให้เราไปคิดกันต่อเอง มันจะตลกร้ายมากเลยครับถ้าพระสมเด็จองค์จริงเนี่ยถูกยิงแหลกไปตั้งแต่ความวุ่นวายในช่วงท้ายของหนังแล้วแล้วเอกเนี่ยมันก็หยิบมามั่วๆครับแม้ว่าเซ้งเนี่ยจะตื่นขึ้นมาชี้แบบงงๆครับว่าองค์ไหนจริงๆเนี่ยผมแอบเชื่อได้ว่าเซ้งเขาจำได้ครับเพราะว่าเขาเนี่ยเป็นแฟนพันธุ์แท้พระและเจ้าตัวก็เคยบอกเอกไว้ว่าเห็นพระครั้งหนึ่งก็จำได้เลย
เซียนพระระดับกูเห็นพระครั้งหนึ่งแล้วไม่มีทางที่จะจำไม่ได้
แต่อาจจะมั่วก็ได้นะครับเพราะว่าโดนแซวอยู่ว่าฟอร์มตกดูพระไม่ค่อยแม่นแต่ตรงนั้นเนี่ยก็มีพระสมเด็จเนี่ยอยู่3องค์4องค์นั่นแหละครับเอกมันก็น่าจะหยิบมามั่วๆนั่นแหละพอเหตุการณ์ทั้งหมดจบลงเสี่ยค่ายมวยรู้ก็เลยรีบติดต่อมาขอซื้อทันทีครับกับเอกบอกไปว่า100 ล้านเสี่ยก็สู้นะน้อง นะครับถ้าเกิดว่าที่ได้ไปเนี่ยเป็นพระเก๊เนี่ยก็คงตลกหลายน่าดูพระแท้แหลกเป็นผุยผงไปแล้ว แต่มาถึงขนาดนี้เนี่ยเห็นว่าซัดกันทั้งร้านรอดมาได้ก็คือเอกเนี่ยไม่ใช่อะไรครับวิกเตอร์ไม่ฆ่าหมวยก็ยิงไม่แม่นเสี่ยคงคิดว่าเป็นปาฏิหาริย์นั่นแหละครับก็เลยติดต่อมาขอซื้อทันที ตรงนี้เนี่ยผมว่าเขาอยากให้เราเห็นว่าตัวเรานั้นเชื่อในอะไรที่หมวยยิงไม่แม่นเพราะปาฏิหาริย์ที่เอกอมพระแล้วก็เลยมีพุทธคุณแคล้วคลาดคงกระพันหรือเปล่าหรือเป็นแค่อุบัติเหตุที่หมวยยิงปืนไม่โดนเฉยๆสุดท้ายพระสมเด็จในท้ายเรื่องเนี่ยจะเป็นพระแท้หรือเปล่าใครเราเป็นคนกำหนดครับ
เศรษฐีใหม่ ไปดิ
ประเด็นสุดท้ายเนี่ยคิดว่าเอกจะขายพระไหมผมว่าเอกเนี่ยก็คงต้องขายแหละครับเพราะว่าตัวเขาเนี่ยไม่เหลืออะไรแล้วตัวเองก็อยากมีชีวิตที่ดีขึ้นพ่อก็ไม่อยู่บ้านก็ดูโทรมและตอนนี้เนี่ยก็ไม่มีใครมาแย่งพระของเขาได้อีกต่อไปครับก็ค่อนข้างที่จะสบายแล้วสำหรับเอกกลายเป็นพ่อเศรษฐีใหม่เหมือนที่เซียนพระหลายๆคนบอกครับว่าลองไปค้น ดูพระในตู้ของตัวเองถ้าเจอทีเด็ดอาจจะกลายเป็นเศรษฐีพลิกชีวิตไปเลยก็ได้ครับแล้วถ้าเกิดตลกร้ายว่านี่เป็นพระเก๊ก็เฮงเกินครับแต่ตอนนั้นผมว่าไม่น่ามีใครสนแล้วว่าเป็นพระแท้หรือเก๊เราจะได้เห็นข่าวบ่อยว่าเวลาเกิดอุบัติเหตุแล้วมีคนรอดมักจะมีคำถามตามมาว่าห้อยพระอะไรเหมือนกับที่คุณตำรวจที่รับบทโดยพี่เอสคมกิจเข้ามาถามเอกว่าห้อยพระอะไรในตอนจบของเรื่องนั่นเองครับ สุดท้าย The Stone คือหนังที่กระเทาะเปลือกของมนุษย์ความโลภความเชื่อการให้คุณค่ากับสิ่งหนึ่งที่ถ่ายทอดออกมาเป็นมหกรรมวายป่วงมันก็ตลกร้ายดีครับที่เหล่าคนเหล่านี้เนี่ยทำบาปเพื่อที่จะเอาวัตถุมงคลมาทำบุญบูชานั่นเองก็จะประมาณนี้ครับกับสรุปแล้วก็ประเด็นที่น่าเอามาขบคิดหลังดู The Stone พระแท้คนเก๊อีกหนึ่งหนังไทยที่ผมบอกว่าเป็นหนึ่งหนังไทยที่คุณภาพแห่งปีและแห่งหลายๆปีเลยครับที่ทั้งสนุกมันสะใจสมการรอคอยแน่นอนภาวนาครับให้ถึง100 ล้านใครอยากเก็บรายละเอียดไปดูซ้ำกันได้เรื่อยๆเลยนะครับคิดเห็นอย่างไรหรือมีประเด็นเก็บตกที่อยากจะพูดคุยเพิ่มเติมอีกก็เข้ามาคอมเมนต์กันได้เลย
โอ๊ยพวกมึงเล่นพระเครื่องกันนะเว้ย
Happy Ending
เหี้ยกันเหี้ยอะไรเซ็งเอาสัวเซ็ง